ทัพพยาไก่ชนจูเนียร์หนองบัวพิชญ FC U23 ภายใต้การคุมบังเหียนของโค้ชเบส อัตพงศ์สิริพักษ์เฮดโค้ชจอมฟิตของหนองบัว ชนิดที่ลูกทีมวิ่งไม่กลัวระยะทาง ซึ่งดูแลอบรมบ่มวิชาสารลูกหนังให้กับแข้งยังเติร์กพญาไก่ชนจูเนียร์ตั้งแต่หัดแปรบอลจนมาถึงการเข้าใจเกมลึกซึ้งถ่องแท้ แม้กระทั่งมองตายังรู้ใจกันเลยทีเดียว ในวินาทีนี้คงไม่มีใครปฏิเสธถึงความแข็งแกร่งของหนองบัวพิชญ FC U23 ได้เลย จากผลงานที่แสดงออกมาสู่สายตาสาธารณชน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านหรือเกมนอกบ้านนั้น พร้อมกระชากรากยิงคู่แข่งในผืนหญ้าอันเขียวขจีทุกสนาม พร้อมกระหน่ำรัวประตูคู่แข่งฝั่งตรงข้ามแบบไร้ปราณี ในขณะที่เขามีโอกาส ซึ่งการจัดการแข่งขันฟุตบอลยูทลีก U23 ได้รับการสนับสนุนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จึงเป็นที่มาของชื่อการแข่งขันว่า ฟุตบอล PEA U23 YougterLeague 2024 โดยมีทีมร่วมฟาดแข้ง 8 สโมสรด้วยกัน และมีเงินรางวัลชนะเลิศสูงถึง 500,000 บาท พร้อมกับถ้วยแชมป์ จากนัดแรกจนถึงนัดสุดท้าย มี2ทีมที่ไร้พ่ายต้องโคจรมาพบกัน เสมือนพรหมลิขิตด้านลูกหนังได้ขีดเขียนไว้ ให้ถ่ายทอดออกมาทางผลการแข่งขันในสนามในวันนี้ ซึ่งหนองบัวพิชญ FC U23 เปิดสนามพิชยะสเตเดียม ต้อนรับการมาเยือนของทัพปราสาทสายฟ้าจูเนียร์ที่วันนี้ขนซุปตาทีมชาติมาครับคั่งเต็มอัตราศึกเลยทีเดียว แต่ก็ยังขาดกองหน้าตัวเก่งอย่างเจ้าเสกสรรราตรีที่ติดภารกิจทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึกอาเซียนคัพที่กำลังโม้แข่งกันอยู่ในขณะนี้ และเจ้าธนกิจโชติเมืองปักกองหน้าตัวสำคัญที่ไม่พร้อมลงสตาร์ทเป็นตัวจริงในนัดนี้เช่นกัน หากผลการแข่งขันในนัดนี้หนองบัว U23 ไม่แพ้บุรีรัมย์จะทำให้พวกเขาได้แชมป์ในการจัดการแข่งขันครั้งแรกในปีนี้ และเป็นแชมป์แบบไร้พ่ายเลยทีเดียว เริ่มเกมต่างฝ่ายต่างบุกเข้าใส่กันอย่างไม่มียั้ง แต่ก็ได้เฉียดไปเฉียดมาจนกระทั่งหมดเวลา 90 นาที แฟนๆของหนองบัวพิชยะได้เฮสุดเสียง ทั้งตัวสำรองเหล่าสตาฟโค้ชต่างวิ่งลงสนามดีใจกันอย่างสุดเหวี่ยง นี่คือความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมของหนองบัวพิชยะ FC อย่างแท้จริง ไม่แปลกใจเลยที่อะคาเดมี่ลูกข้าวเหนียวที่จะทยอยเข้าไปติดทัพช้างศึกเกือบทุกรุ่นเลยก็ว่าได้ ขอแสดงความยินดีกับเหล่าพลพรรคทัพนักเตะของพญาไก่ชน U23 ที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคจนเข้าป้ายชนะเลิศในปีนี้ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับท่านประธานสโมสรและท่านผู้จัดการทีมคนสวย ที่มีเป้าหมายในการทำทีมที่ชัดเจน ว่าในทุกๆปีต้องมีแข้งยังเติร์กของหนองบัวพิชยะ FC เข้าไปติดทีมชาติ ต้องชมผู้ชมด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้กว่า 1,800 คนที่ร่วมมาส่งเสียงเชียร์อย่างกึกก้องให้กับทัพหนองบัวพิชยะจูเนียร์ได้วิ่งกันตับแลบเข้าใส่ชนิดที่ลืมเหนื่อยเลยทีเดียว หนองบัวได้แชมป์ในปีนี้ส่วนปีหน้ารับรองว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะกลับมาโชว์ทีเด็ดกลับมาแก้มืออย่างแน่นอน และนี่คือบรรยากาศการแข่งขันในนัดตัดสินชี้ชะตาวัดแชมป์ที่จบไปในวันนี้นั่นเอง ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ เรามาดูบรรยากาศของแฟนบอลหนองบัวพิชยะ ต่างวัยต่างรุ่นที่เข้ามาเชียร์กันกระหึ่มเลยทีเดียวครับ แอดว่านี่คือนิมิตหมายอันดีของลีกยังเติร์กของประเทศไทยครับ ที่มีแฟนบอลเข้ามาร่วมชมร่วมเชียร์กันคึกครื้นไม่แพ้ในศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกหรือ T1 T2 T3 นั่นเองครับ และนี่คือความสำเร็จของฝ่ายจัดฝ่ายความสำเร็จของสโมสรนะครับ ที่ต่างประสบผลสำเร็จในระยะเวลาในการแข่งขันกันมาในฤดูกาลนี้ครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ การแสดงความดีใจ และบรรยากาศการรับถ้วยของทีมหนองบัวพิชยะ FC ที่คว้าแชมป์ครั้งแรกในปีนี้ พร้อมกับท่านประธานสโมสร ท่านผู้จัดการที่มารับถ้วยแชมป์ในวันนี้ด้วยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับหนองบัวพิชยะ FC U23 ที่คว้าแชมป์ PEAU23YougterLeague2024 ในปีนี้นะครับ น้องๆสุดยอดมากครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพจน้องเรดาร์พาม่วนกันเยอะๆนะครับสำหรับในคลิปนี้ ขอบคุณพี่ๆที่แข่งขันกันอย่างสนุกสนานเต็มความสามารถเลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจน้องเรดาร์พาม่วนกันเยอะนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปฟุตบอลสนุกสนานอย่างนี้ตลอดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ